วันนี้ฝนตกนะทุกคน เราไม่ได้ไปไหนนะ แต่เราสั่งสายรัดจูงแมวมานะทุกคน เราลองใส่ให้น้องแมวที่บ้านเรานะทุกคน แต่พอใส่ปุ๊บดูน้องแมวเราเด็ทุกคน คือเดินสองสามก้าวล้มนอนแผลบเลยทุกคน แขนขาอ่อนแรงไปเฉยเลยดูดินอนแผลบเลยทุกคนทำยังไงอะ โอ้ยตายตายตายอุตส่าห์สั่งมา ดูดิ หมดแรงเดินสองสามก้าวล้ม เดินสองสามก้าวล้ม ดูดิ ยกมือยอมแพ้อีกทุกคน เอายังไงดีก่อน สายนี่สีชมพูน่ารักมากเลยนะทุกคน ลายหมีด้วยนะ ดูดูดูน้องแมวเรา อ้าวแล้วเราจะทำยังไง มันไม่ได้รัดนะทุกคน โอ้ยมีหัวจีปวดด้วย แม่ควรทำยังไงเนี่ย เราเลยเรียกลูกชายมาลองจับขึ้นบันไดนะ น้องเห็นบันไดไม่ได้นะทุกคน ต้องวิ่ง แต่ดูดิใส่สายรัดจูงนี่ แขนขาไปไม่ไหวซะงั้นน่ะ โอ้ยตายแล้ว ทำยังไงดีลูก เราเลยลองให้ลูกชายแกะสายรัดจูงออกนะทุกคนดูดิ แล้วดูน้อง โอ้โห วิ่งจูดเลย ทุกคนเรารู้แล้วเกิดจากอะไร เราใส่สายรัดจูงผิดนะทุกคน เราใส่ผิดน้องเลยประท้วง เราเพิ่งรู้นะเนี่ย ขอโทษนะลูกเอ้ย